ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน วันนี้นะครับ เราก็จะมาลง โครงสร้างนะครับ เอาโครงสร้างมาให้พี่น้องเบิ่งขอกันมา เยอะพอสมควรนะครับ ชุดโครงสร้างนะครับ อ่านให้ดีเด้อโครงสร้างสองตัวบนล่างนะ สองตัวบนล่างนะครับ แต่ไม่รู้มันมาบนมาล่างหรือจะมาแค่บนหรือจะมาแค่ล่างนะครับแต่ การซื้อหวยให้ซื้ออยู่ภายในนี้ นะ ก็พี่น้องก็เห็นทุกงวดทุกงวดนั่นแหละนะครับวันนี้นะมีสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ชอบล็อกไหนจัดล็อกนั้นนะครับ มันจะเหมือนของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้เป็นสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ งวดที่แล้วนะบนล่างเด้อ อันนี้ผมวงก่อนออกอีกนะไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วมาวงนะครับ ก็คือ อ่าทำโครงสร้างขึ้นมาแล้วก็ไป ไปดูเลขล่างดูเลขบนแล้วผมก็วงแบบนี้ขึ้นมาแล้วไอ้ตัวนี้เป็นชุดที่คัดให้ว่า เลขไม่น่าหนีไกลจากพวกนี้ก็มาสี่ที่สี่หกนะครับ ไม่น่าหนีไกลจากนี้แต่ไม่มีสี่หนึ่งนะที่คัดออกมา แต่ที่วงไว้ตอนแรกมันมีนะครับ แล้วทีนี้งวดนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้วงนะเพราะว่า ต้องดู เลขบน นะครับเด่นอะไรเลขล่างเด่นอะไร นะครับต้องดูเพราะว่าอันนี้มันเป็นสูตรรวมบนล่าง บางท่านก็บอกว่าหลายตัวนะครับ ก็ ก็หลายตัวนั่นแหละ ไม่ใช่ว่ามันน้อยตัวหรอก เบื้องต้นนะอันนี้เบื้องต้นว่าจะไม่วงว่าจะไม่ขีด ให้กลับตัวด้วย นะครับ นี่ ล่างนะ ถ้าใครจะซื้อลอตเตอรี่ แปดห้าห้าแปด ห้าสามสามห้าแล้วก็สามศูนย์ศูนย์สามนะครับ เบื้องต้นเป็นสามหางนี้สำหรับเลขล่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้านะครับเป็นเลขถึงสามสิบห้าตัว ชอบ หลักไหนจัดหลักนั้นนะครับ ถ้าห้ามาห้าสามห้าแปดนะล่างนะครับ ถ้าศูนย์มาก็สามศูนย์ตัวเดียว โคโลสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์สามสามศูนย์นี่ออกดีนะออกบ่อยนะ เออหรือว่าจะเป็นเลขสวยๆเลขเลขออกแบบง่ายๆบอก แปดห้า ห้าแปดมานี่บอก นะครับเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดโครงสร้างใช่ไหมแล้วก็เป็นชุดอ่า เดี๋ยว ชุด ชุดหลัก นะครับ ชุดหลัก สามอ่าเลขบนนะครับเลขบนชุดหลัก เดี๋ยวก็งงอีกเดี๋ยวก็งงกันอีก ไอ้ชุดหลักนี่ มันก็เดินดีอันนี้เป็นของงวดก่อนนู่น สองตัวบนนะผมจะเขียนเป็นสองตัวบน ที่ว่าออกสามสามหกนะ นะครับแต่ผมไม่ได้จับสามหกนะ เพราะว่าผมคิดว่าเลขมันจะออกเลขตัวแทนตอนนั้นผมก็เลยจับหนึ่งหกสองเจ็ดสามแปดสี่เก้า ไปอย่างนี้นะ แต่บางท่านก็เอาชุดนี้นะชุดหลักสามชุดนี้นะ แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ <coughs> แล้วงวดที่ผ่านมาอยู่ไสล่ะเออ เอองวดที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ศูนย์ห้าสองสามสี่ หกหนึ่งท่านอ่าหกกับหนึ่งไม่มาผมกันแค่แปดไว้ทีนี้ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ เรามา เราได้เด่น สูตรหลักอันนี้เป็นสูตรหลักนะครับเราได้เด่นมาแล้วเราก็มาแยกสิบหน่วยว่าตัวไหนอยู่มันซึ่งมันมาตรงนะครับก็คือศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับ สี่หลักสิบหนึ่งหลักหน่วยนะ อันนี้สูตรบอกว่ามันมาสิบหน่วยมันศูนย์นี่ดันไปหลักร้อยนู่นหนึ่งก็ยังมาหลักหน่วยอยู่เนาะ งวดนี้โครงสร้าง สูตรหลักเดี๋ยวมาก่อน มันน่าจะเขียนไว้แล้วล่ะเออโอเคอันนี้แคปหรือยังแคปแล้วเนาะ ชุดโครงสร้างแคปไว้เด้อแล้วก็ไปไป ตัดไปคัดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นชุดโครงสร้างนะครับ ทีนี้สูตรหลักของเลขบน งวดนี้ นะครับ สูตรหลักของเลขบนงวดนี้เด่นที่ตัวไหน มันติดเลขตัวเดิม นะ ศูนย์ สี่ หนึ่ง แต่ ไอ้ศูนย์ สี่ หนึ่งเนี่ย <coughs> มันคงไม่ออกซ้ำหรอกนะอาจจะมีเลขอยู่ เลขตัวอยู่ตัวหนึ่งสี่อยู่หรือเปล่าหนึ่งอยู่หรือเปล่าศูนย์อยู่หรือเปล่า นะครับ มันติดเลขตัวเดิมไงสี่กับเก้า หกกับหนึ่ง ศูนย์กับห้าซึ่ง มันติดเลขตัวเดิมอยู่ก็คือศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสูตรหลักนะสูตรหลักของเลขบน พี่น้องก็ลองจับคู่ดูนะครับ บางงวดก็มาถึงสามตัวมาแถวละตัว บางงวด ก็มาแค่สองแถวนะจับให้ถูกนะครับ มาแค่สองช่องอย่างนี้นะจับให้ถูกนะครับ เอามาให้พี่น้องจับกันก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยว ผมต้องดูสูตรอันนี้ก่อน จะได้แยกร้อยสิบหน่วยให้นะครับ สูตรหลักร้อยนะครับแปดศูนย์หนึ่งสองสี่เข้าที่เลขศูนย์ สูตรหลักสิบ เก้าศูนย์สองสามสี่เข้าที่เลขสี่เนาะ หน่วยก็คือแปดหนึ่งสี่ห้าอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกอ่าลงตัวนี้ให้แล้วใช่ไหมเนี่ยตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมจะมาลง อันนี้ให้นะครับ <coughs> เพื่อ ว่าจะได้รู้ว่าอันไหนร้อยสิบหน่วยแล้วมันจะตรงกับตัวนี้หรือไม่ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับถ้าตรงก็ดีไปถ้าเกิดมันไม่ตรงก็ ก็พิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะตรงกันไหม มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยใจเย็นๆนะครับใจเย็น แล้ววันนี้มีหวยลาวออกด้วยน่าจะลงหวยลาวอยู่นะครับวันนี้น่าจะเจอกับพี่น้องทั้งวันนะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะดูไอ้ตัวนี้ก่อนจะทำร้อยสิบหน่วยขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องมาแยก แล้วก็จับสามตัว แล้วก็เอาชุดโครงสร้าง ตัวนี้มาประกบอีกทีหนึ่ง นะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว บางท่านก็บอกว่าพูดวกไปวนมาก็แล้วแต่ผมแล้ว ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าร้อยสิบหน่วย บนนะครับสวัสดีครับ